เคสที่เกี่ยวกับตัวเองเลย ก็หลายๆท่านก็คงจะทราบแล้วว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วเนาะที่แม่ป้อมได้ผ่าตัดเอามดลูกกับปีกมดลูกออก
อืม
หลังจากที่เราตัดมดลูกออกแล้วเนี่ย ภาวะที่เราจะเจอก็คือเราจะไม่มีประจำเดือน ไม่มีแหล่งผลิตฮอร์โมนถูกไหม สิ่งที่จะตามมาก็คือเป็นวัยทองโดยอัตโนมัติ
ใช่
ปกติแล้วเนี่ยถ้าหลังจากตัดมดลูกออกแล้วเนี่ยเขาจะต้องกินยาตัวหนึ่งคือเขาเรียกว่ายาเพิ่มฮอร์โมนน่ะหมอเขาบอกว่าจะกินฮอร์โมนไหมปกติต้องกินเพราะว่ามันจะได้ไม่มีผลเอฟเฟกต์กระทบกับร่างกายเนาะเพราะเราก็อายุห้าสิบสามแล้วปีนี้เพราะนั้น
อืม
มีผลกระทบมากกว่าคนที่อายุสี่สิบกว่าๆแต่นี่เราก็มั่นใจว่าเออเราก็กิน EXO อยู่ทุกวันอยู่แล้วเนาะก็ไม่กินดีกว่าหมอก็บอกอ๋อแต่ถ้าไม่กินยาเนี่ยก็ดีไปส่วนหนึ่งเพราะว่าคนที่กินยาเขาเรียกว่าจะมี
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งแต่ถ้าคุณไม่กินยาคุณก็สามารถหาโปรตีนหรือว่าหาอาหารที่มาจากธรรมชาติก็ได้อย่างเช่นอ่าพวกงาขาวงาดำเมล็ดน้ำงาอะไรประมาณเนี้ยพวกธัญพืชต่างๆก็เราก็มั่นใจว่าเราก็คงไม่เป็นอะไรหรอกเพราะว่าเรากิน
ค่ะ
EXO กับตัวมีนสีแดงกับสีม่วงเนี่ยประจำอยู่แล้วแล้วก็กินหลายตัวประจำอยู่แล้วเราก็มั่นใจเลยว่าไม่มีปัญหาแน่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะว่าคนรอบข้างที่เขาหมดประจำเดือนไปแล้วบางคนก็ตัดมดลูกบางคนก็ไม่ได้ตัดแต่ว่าประจำเดือนหมดก่อนวัยอันควรแต่ที่เขาถามเขาคงเห็นเราใน
ค่ะ อืม
Facebook กันแหละว่าเออเราก็โชว์ซองอยู่ประจำคนนั้นกินคนนี้กินพี่ก็จะปักอัลบั้มไว้ที่เฟซหน้าแรกเลยก็คือรักใครให้กินเจลบังเอิญก็คงจะดูอยู่แหละแล้วก็อาจจะติดตามเราว่าเออทำไมเออเราก็ยังดูเหมือนเดิมค่อนข้างที่จะดูแบบเออเด็กกว่าเดิมหรือสาวขึ้นกว่าเดิมอันนี้เพื่อนบอกนะคือไม่ได้พูดเองนะคือไม่ได้อวยตัวเองนะคะ <laughs> ก็เขาก็บอกมาเพราะโดยปกติที่เขามีปัญหาก็คือผิวเนี่ยจะแห้งมากแห้งออกคล้ำๆเขาก็เลยมาถามว่าไอ้ตัวสีม่วงเนี่ยมันคืออะไรจริงๆแล้วพี่ว่าเขาคงรู้มาอยู่แล้วเพราะว่าเวลาที่พี่โพสต์เกี่ยวกับ EXO นี่ก็จะพูดเรื่องของเอ่อนอนไม่หลับแล้วก็เป็นวัยทองอะไรอย่างเงี้ยอาการที่มันมาคู่กับการตัดมดลูกหรือว่าหมดประจำเดือนก็คืออาการวัยทองนั่นแหละก็คือคงน่าจะได้อ่านมาหรือได้รู้เพราะเพราะมาถามตรงจุดเลยพี่ก็บอกก็เราไม่อยากกินตัวฮอร์โมนกลัวเป็นมะเร็งอะไรเนี่ยก็กินไอ้นี่ตัวนี้ไงเนี่ยก็ซองเนี่ย EXO ก็กินมาตั้งนานแล้วกินจนได้ตะเกียงมาเราก็ขายของค่ะแต่ว่าเขาก็เห็นพี่กินมาเป็นสิบปีแล้วล่ะเราทำอะไรเราก็ถ่ายรูปคือทุกคนจะรู้หมดว่า status ณปัจจุบันเราทำอะไรเพราะว่าเราจะโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งใจโพสต์ที่เราโพสต์คือตั้งใจโพสต์นะทุกคนไม่ต้องอายนะเพราะว่าการโพสต์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการคุยแบบไร้สาระมันเป็นการทำธุรกิจแฝงหนึ่งเพื่อให้เขารู้ว่าเขากินมาเป็นสิบกว่าปีแล้วนะถ้าไม่ดีเขาคงไม่กินและที่เขาบอกว่าราคาสูงถ้าเขากินได้แสดงว่าค่าใช้จ่ายก็ต้องเพียงพอ แล้วทำไมกินแล้วเออมันก็ไม่แก่เหมือนเราอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะชมน่ะแหละว่าเออทำไมเราดูแบบดูสดใสดูเหมือนเดิมพี่ป้อมเมื่อเมื่อสิบกว่าปีก่อนเป็นยังไงก็ดูเป็นอย่างนั้นดูแบบเหมือนจะจะขาวขึ้นจะดูสดใสขึ้นเดี๋ยววันนี้ก็อย่าลืมติดตามชมนะคะก็มีภาพมายืนยันให้ด้วยว่าเรากลับไปดูเออรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ถ่ายรูปเมื่อสิบกว่าปีก่อนไว้เพราะไม่งั้นมันไม่มีหลักฐานไงก็เลยอยากจะบอกว่าทุกคนน่ะที่กินตอนนี้ก็ยังทันนะถ่ายรูปตอนนี้เพราะอีกสิบปีข้างหน้าคุณก็จะไม่เหมือนเดิมคุณก็จะสาวและสวยกว่าเดิมอันนี้การันตีเลยอย่าลืมถ่ายรูปตอนกินไว้ด้วยเพราะว่ามันเป็นสินทรัพย์อันมหาศาลซึ่งเราไม่ไม่สามารถย้อนกลับไปถ่ายเมื่อสิบปีที่แล้วได้กินทุกซองต้องถ่ายรูปนะคะ
เหมือนจะเด็กขึ้นด้วย ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ดี <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับเคดีมากเลยค่ะ ก็จริงนะคะ เราก็เจอแม่ป้อมมานานแล้วนะคะ ก็จากที่ได้เห็นรูปนะคะ ตามที่แม่ป้อมโพสต์บ่อยๆนะคะ เราก็รู้เลยว่าเออจริงๆนะแม่เขามีการเปลี่ยนแปลงจริง แล้วก็คือแม่เขาก็ยังอยู่แบบนี้แหละ คืออยู่ยงคงกระพันแบบนี้ <laughs> นะคะ ยังสวยอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ผิวพรรณสดใสนั่นเอง
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.